สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูข้าวหน่อย ออกรวงครับ ข้าวนาหวานครับ นาปี นี่น้ำลงแล้วนาทิมสูง แต่ในแม่น้ำเจ้าพระยามันยังขึ้นอยู่ อันนี้มันที่สูงครับเห็นไหมครับเนี่ยลงมาเรื่อยๆ ดูปลาก็เยอะนี่มานะครับเนี่ย มาตามน้ำมา ต้องเอาลอบมาดัก ทำไม่เป็นครับ มาตามลองเยอะนะวันเลย แต่แถวภาคกลางปลาเล็กๆเขาไม่กินกันครับ ไม่เอาใส่ดักตาที่ทีไม่เอาครับไม่ดัก อาทีไม่ดัก ปล่อยปลาเล็กๆเขาปล่อย ผักกระเฉดก็มีเนี่ย ดอกเขาเหลืองๆนะ ดูข้าวเขา หอมมะลิล้มเลย มันสูงไง ออกรวงแล้วครับนี่ ใช้เครื่องเกี่ยวไม่ได้ ใช้รถ ไม่ได้ใช้คนเกี่ยวเอา รวงดีซะด้วยนี่ ลมครับ ลมมันตีอะมาฝนตกอะ ผมมาเช้างั้นร้อนครับ ให้ดูนะครับเนี่ยเอาดีด้วย ออกลงมาแล้วพร้อมแล้ว หลวงใหญ่ แต่แป๊บนู้นไม่ได้ทำอันเดียว ดูเดี๋ยวดูงี้สิ สุดนะครับ ยาวหัวน้ำยาวไปหน่อย เข้ามาไม่ได้ตัดไม่ได้ครับรถมาไม่ได้ เริ่มมอเตอร์ไซค์เริ่มมาได้แต่มันแฉะตรงนั้นมันลื่นไง เปลือกหอยเชอรี่นะบาดเท้าอะ นกมาเอามากินนะ เห็นโน่นเลยครับโน่นสวยเลย ออกรวงพร้อมกันหมด อัน105หลวงใหญ่ เหมาะในการทำ นาปีครับ แต่เขาจะล้มแบบนี้เนี่ย แต่คนสมัยก่อนก็ใช้คนเกี่ยวฮะลมๆมาเกี่ยวลาบอย่างเงี้ย นี่รถเกี่ยวมันยังควักหล่นหมดคนเนี่ย ที่ไหนที่มัน ล้มใช้คนที่ไหนที่จ้างก็ใช้รถ อย่างเงี้ยพอรถตะกุยเกี่ยวได้ครับอย่างเงี้ย มันจะไม่ เข้าแก่มันจะไม่หล่น เขาเสียดายอ่ะ มันจะตรงฤดูหนาวพอดีอ่ะ ไม่มีฝนตก คนเกี่ยวจะช้าหน่อย เดี๋ยวนี้หายากแล้วครับคนเกี่ยวจ้างไม่มีแล้วครับเดี๋ยวใช้รถแทรกเตอร์กันหมด เดี๋ยวคนขับรถเขารู้ จะใช้รถได้ไม่ได้จะมาดูหน้างานก่อน เกี่ยวได้ไม่ได้แต่เศษงานเขาจะใช้คนเก็บอ่ะ สำเร็จครับ อย่างนี้แม่หมู่บ้านเข้ามา ไปไกลทุ่งนากันหมดแล้ว แต่เป็นทุ่งนาหมดแถวนี้ อยากขยายออกมากันเต็มไปหมดเลย จะหายากแล้ว ในหลวงเขาสวยเห็นไหมเนี่ย ยังไม่เป็นข้าวเม่าแต่เป็นข้าวเม่าเอาไปทำข้าวเม่าตามข้าวเม่ากินอร่อย ผลดีด้วยนะปีนี้ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ล้มก็ธรรมดาของเขาแต่น้ำยังมีอยู่มันพอดีน้ำแห้งพอดีนะครับไหลไปพอดีเก็บเกี่ยวได้พอดี เขาไม่ปล่อยจนกรอบครับ สวยเลย ดูที่จะได้เท่าไหร่ แต่ข้าวหอมมะลินี้ ราคามันสูงไง ลองทำดู ทำได้เฉพาะนาปีนาปังทำไม่ได้ ถ้าดีก็ ขยายไปเยอะ นี่นะครับ ครับเข้าสวยๆครับสวัสดีครับ